สิ่งที่ทุกคนคาดหวังตั้งแต่ EP แรกที่เรารวมตัวจนถึงตอนนี้และเป็นครั้งแรกของผมเป็นหลายครั้งของเขานั่นก็คือ ครับพบกับพวกเราอยู่ไม่นิ่งผมอั้นครับ
แมนจ้ะ
เกมครับ
เต้ครับ
และบอกเลยวันนี้เรามากับรถแบบนี้ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเลยรายการนี้ไปนั่นก็คือรายการอยู่ไม่นิ่งหนีเที่ยว
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
อยู่ไม่นิ่งตะลุยทัวร์
อ๋อ สักอย่างหนึ่ง
รายการใหม่ตลอด
แต่ครั้งนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นครั้งที่น้องๆแฟนคลับเราจริงๆอ่ะมักจะเม้นกันบ่อยๆตั้งแต่คลิปแรกที่เรารวมตัวกันจนมาถึงคลิปวันนี้เขาขอเรื่องนี้มาตลอดเว้ยและครั้งนี้คือพี่บอกขอเปิดสำหรับตัวพี่ก่อนนี่คือครั้งแรกในชีวิตของผมครับ
ของผมน่าจะนับไม่ถ้วนแล้วของผมอะ
เฮ้ยเยี่ยแมน
โอ้โหเหมือนกัน
เนี่ย
อะไร
อะไร
ภาษามือเหรอ
อ๋อภาษามือข่าวช่อง 7ไหมล่ะ
ผมมาครั้งแรกในชีวิตแล้วคุณล่ะ
ผมก็ครั้งแรกในชีวิตครับ
จริงเหรออะไรวะจะคืออะไรวะ
เดี๋ยวลองไปดู
นั่นแหละ อย่างที่แมนบอกครับคลิปนี้จะเป็นอะไรและจะสนุกแค่ไหนรอไปชมก่อนที่จะไปชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่ไม่นิ่งด้วยนะครับผม
ขอร้องเลยดูเถอะดูเถอะครับ
วิวไม่ถึงพันเลยช่วงนี้
หมื่น
โอเค
และขอบคุณที่คนที่เข้ามาดูเราจริงๆนะเพื่อไม่
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาก็ดูเราอยู่แล้ว
ตอนนี้เขาก็ดูเยอะแยะ
ไม่ใช่
ไม่ต้องแพ้นะไม่ต้องแพ้นะไม่ต้องแพ้นะ
ไม่ต้องแพ้นะ
ชี้เกมเหรอ
เจ้าของรถคันนี้แหละ
เอาเป็นว่าเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะทำอะไรครับไปชมภาพบรรยากาศข้างถนนเผื่อเราจะได้อะไรมาบ้างครับไป ครับและตอนนี้นะครับสิ่งที่เราเปิดไว้และเป็นครั้งแรกของผมไอ้สองคนนี้มาหลายครั้งแล้วมันเป็นคนนิสัยอย่างนี้ทุกคน
โอ้ยแสบอ่ะทำจนแสบอ่ะ
จริงเหรอ
ครั้งแรกเป็นไง
โอ้ยแสบเริ่มเสียว
ครั้งแรกปวดแสบปวดร้อนครั้งที่สองอ่ะคลาสสิกมุกคลาสสิกครั้งแรกเป็นไงแม่ตอนทำไป
ปวดแสบปวดร้อน
ครั้งที่สอง ปวดร้อนปวดแสบ
ปวดร้อนปวดแสบ
ปวดร้าวปวดระบม
อ๋อปวดร้อนปวดระบม
เอาจริงๆถามความรู้สึกยังไงการทำครั้งแรกเป็นยังไง
แสบ
เกมอ่ะ
เจ็บ
โอ้ยเท่เราเสียวว่ะ
เสียวมากเลย
บอกเลยดีกว่าสิ่งที่ทุกคนคาดหวังตั้งแต่ EP แรกที่เรารวมตัวจนถึงตอนนี้และเป็นครั้งแรกของผมเป็นหลายครั้งของเขานั่นก็คือ การย้อมสีผมครับผม
ชินละผมทำบ่อยแต่ที่เราจะทำไม่ให้ชินก็คือวันนี้เราจะไม่ให้ทุกคนทำสีที่อยากจะทำจะ
นี่ยอม
อ้าว
ให้จับฉลากว่าตัวเองจะได้ทำสีอะไร
อ้าว
สีไม่ถูกใจอ่ะ
ไม่อันนี้ไม่มีโกนหัวไม่มีอะไรแต่แค่ทำสีเท่าสีเดี๋ยวย้อมดำก็ได้ไม่เป็นไรแต่ขออย่างน้อยสักอาทิตย์หนึ่ง
โอเค ได้ก็คือต้องไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวภูเก็ตกันแล้ววันเกิดพี่บีก็จะต้องห่มสีนั้นไปมา
มาใครจับคนแรก
จบฉลากย่างก่อน
แย่ก่อน
เฮ้ยไม่ได้
เราห้ามดูเหรอ ให้เปิดพร้อมกัน
ได้เปิดเลย
เราค่อยเปิดพร้อมกัน
เปิดพร้อมกันป่ะ อย่าดู
มีหลายอันอ่ะ
อีกอันหนึ่งให้ตังไง
แล้วอีกอันหนึ่งให้ต่อย
ตังเตรียมตัว
แล้วก็
มาใครเปิดก่อนเปิดพร้อมกันไหม
ผมทำบ่อยแล้วเปิดคนที่ลุ้นก่อน
สีม่วง
เข้ากับชุดพอดีเลย
ไม่รู้ว่าสีนี้เคยทำหรือเปล่าแต่เดี๋ยวลองดูว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีเหลืองๆอะไรน่ะสีส้ม
สีส้มเฮ้ยส้มไหน
โซ่แบบนี้ปะโซ่แบบนี้เลยปะ
ส้มไหน
ต้องส้มประมาณนี้
ถ้าแบบนี้คือทองนะ
อันนี้ทองแต่เราทำส้ม
ไม่เอาทอง
อ๋อโอเคโอ้โห
ของผม
สีเขียว
อุ้ยไม่ได้เลยทำมาวะ
ม่วงเขียวสีช่องสีช่อง
อ๋อสีช่องสีช่อง
ได้อยู่ได้อยู่สีขาว
โกนหัว
สีเทา
สีเทา
ตากล้องนี้ไอ้ต่อยดิ
ไอ้ต่างได้สีอะไร
โอ้ยมือสั่น
สีทองสองสี
เฮ้ย สองสี
สีม่วงกับสีชมพูก่อนที่เราจะไปทำสีผมเราขอบคุณก่อนเลยขอบคุณเปิดเลยขอบคุณกลับพร้อมๆกันงามๆ
กราบ
ขอบพระคุณร้านฮัลโหลโตเกียวครับผมเป็นร้านทำผมทำเล็บทำทุกอย่างเกี่ยวกับความสวยความงามเอางี้กว่า
ครบวงจร
ครบวงจรไม่ใช่ร้านทำโตเกียวนะ
ใช่อย่าเข้าใจผิด
เป็นร้านฮัลโหลโตเกียวทำทุกอย่างให้เรานะครับทำเล็บเกมก็เคยทำใช่ไหม ทำเนี่ย
ในคลิปพี่เอกอ่ะ
ที่จริงผมเคยมาดัดผมที่นี่แล้ว
ก็เนี่ยยังดัดอยู่เลย
ใช่ยังหยิกอยู่เลยดูเด็กโคตรดี
จริงเหรอเกิน
ใช่โอ้ยเดี๋ยวผมหัวร้ายหมดแล้วเนี่ย
ดี ก็คือวันนี้เราได้สปอนเซอร์จากพี่ๆเขาก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำสีผมแต่อันเนี้ยเราเพิ่งรู้กันว่าเราได้สีอะไรเดี๋ยวไปให้พี่เขาดูว่าสามารถทำได้หรือเปล่า
ก็อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อย
โอเค
ไม่เปลี่ยน
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปดู
ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากทุกคนได้เห็นอินเสิร์ตบรรยากาศร้านที่งดงาม
ก็คือจริงๆข้างล่างจะเป็นร้านทำเล็บเป็นร้านเดียวกันส่วนร้านทำผมจะเป็นข้างบน
นะ ใช่มี2ชั้น ครับผมข้างล่างจะออกโทนชมพูน่ารักน่ารักข้างบนแดงๆ
เท่ๆ
เท่ๆนะเข้าไปข้างในสวัสดีพี่เขาเลยครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พวกผมจะมารบกวนทำสีผมครับผมพี่คิดว่าผมทำออกมาแล้วจะหล่อ พูดถูกใจทุกคนมานะครับที่นี่ไม่ว่าจะเป็นช่างหรือเจ้าของร้านปากหวานทุกคนครับผมแนะนำเลย
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อทิพย์ค่ะ
คุณพี่ทิพย์กับคุณพี่ไมค์ครับผมหน้าก็เนี่ยขนาดใส่แมสยังสวยทั้งคู่เลยผมไม่อยากพูดผมผู้เชี่ยวชาญเรื่องผู้หญิงวันนี้พวกผมจะมาทำสีพี่คิดว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงถ้า5 คนอ๋อช่าง2 คนงานเข้าแล้ว ทุกคนครับงานเข้าแล้วครับช่างมี2 คนแต่เรามา5 คนและร้านก็ใกล้จะปิดแล้วเอาไงดีได้กี่คนดีกว่าพี่
แล้วเต็มที่ไม่เกิน3 คน
ไม่เกิน3 คน
เอาคนที่ไม่เคยย้อมก่อน
โอ้โหอาสาเลยกูเหี้ย
สองคนที่ไม่เคยย้อมก่อน
อะไรเนี่ย
อ้าว
กูอาสาเฉยเลย
งานมาส่งที่นี่ คือนี่เป็นครั้งแรกของผม2 คนไม่เกิดมาไม่เคยย้อมสีผมเลยครับแต่3 คนนี้อาจจะเคยแล้วใช่ไหมอันนี้มันยังไม่เคย
อันนี้เกิดมาเป็นอย่างนี้เลย
เกิดมาเป็นงี้สีบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นยองใหญ่
พ่อเป็นแขก
พ่อเป็นแขกแม่ครับ
แม่
แม่ก็เป็นมารดา
แม่เป็นลูกค้า
นี่เท่นี่เท่พ่อเป็นฝรั่งแม่เป็นอะไร
แม่เป็นมะม่วง นัดอย่างนี้เลยเหรอ
พ่อโอเคเอาว่าเรามารบกวนพี่เขาเลยดีกว่าครับผมงั้น
อีกคนหนึ่ง แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
อ๋อ3 คนอีกคนหนึ่งใครดี
ฟังชุบดีกว่า
เฮ้ยฟังชุบปะ
เห็นไหม
ไอแมนได้
ถ้าแพ้ได้ทำ
อ้าวแพ้โดนทำครับเราไปดูภาพบรรยากาศและการลุ้นมาลุ้นกันว่าสีของผมของเท่ของเกมจะออกมาเป็นยังไงครับผมไป
ไหม ตัวมาเข้า
ครับและตอนนี้นะครับหลังจากที่ผมกับเท่เริ่มก่อนนะครับเพราะว่าน่าจะต้องใช้เวลานานซึ่งไม่เคยทำมาก่อนและคนต่อไปที่ทำกำลังทำอยู่คือแมนครับผมแต่แมนไปไวมากเลยทุกคนลงปุ๊บติดปั๊บลงปุ๊บปุ๊บติดปั๊บปั๊บนี่เป็นไงล่ะเนี่ยแมนทำสีเทานะยิ้มมาโตเขาโอเคละเล่นเขายิ้มโอเคละ
ไม่
อุ้ยพี่ไม่แพงเท่านั้นอ่ะ
คือโอ๊ยพี่เท่
อะไรครับ
คุยเก่งจังวะ
เขาถ่ายคลิปอยู่
นี่เขาคุยกันอยู่
โอเคผมขอโทษครับ
อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวเนี่ยผมสงสัยอย่างหนึ่งครับพี่ทำสีผมทำได้แล้วทำสีฟันให้ฟันเขาเหลืองนะครับ ช่วยทำมันดี
พอดีผมอยู่แก๊งเรนโยชีสนะครับ
อะไร ตอนนี้ของผมเขาเรียกว่าฟอกใช่ไหมเกม ฟอกรอบแรกไปแล้วตอนนี้สีเริ่มมายังต่าง มันทองทองปะ
น้ำตาลตอนเนี้ย
อ๋อน้ำตาล
กระจกก็มีหันไปดูข้างหลังดิ
อ๋อโอเค จริงๆอ่ะต้องเป็นอั้นเกมและก็เท่แต่ซึ่งเกมมันน่าจะใช้เวลาเยอะเขาก็เลยเอาแมนมาก่อนเพราะแมน
เพราะว่าแมนมีพื้นฐานของผม
คุยเยอะแต่ไม่รู้เรื่องนะว่าจะวิ่งบ้านจ๋าเดี๋ยวแปลให้เพราะว่าแมนมีพื้นฐานของการทำสีผมมาแล้วซึ่งผมแมนเป็นสีทองแต่ตอนนี้อัดอีกไปนิดหน่อยก็จะเป็นสีส้มทำเพื่อรอสงกรานต์ปีหน้าแล้วตอนนี้
แต่ของผมไม่ต้องกัดแล้วมันเลยไม่ใช้เวลาขอไอ้เกมต้องกัด3 รอบ
ประมาณนั้นและของตังรอดูให้ดูเป็นภาพนะต่อไปเห็นในคลิปอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวตังกับเกมจะมาทำสักประมาณวันไหนสัปดาห์หน้าเนาะถ้าใครสนใจทำสีผมแบบติดทนนานและบริการดีแบบนี้ต้องที่ฮัลโหลโตเกียวนี่ข้างล่างก็มีอย่างที่เรา insert ไปแล้วเราใส่ insert ไปแล้ว
แต่อย่าเพิ่งตกใจมาครั้งล่างอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งกลับบ้านนะเพราะบางคนตกใจไงพี่เพราะตอนนั้นผมก็จะกลับเลยนะ
ให้พูดไปเลยให้พูด
เอ้ยร้านอยู่ข้างบนครับ
ถ้าใครอยากทำเล็บก็มีนะข้างล่าง
ทำเล็บสวยๆแฟชั่นเหมือนที่เกมเคยทำไปแล้ว
ใช่ช่องพี่เอก
ลองดูในช่องเอกดูคือทำข้างล่างและได้ทำสีคือทำข้างบนรวมไปถึงการตัดผมครับสามารถตัดได้ทุกทรงทุกรูปแบบบอกเลยว่าที่นี่เดือดมาก
ราคาไม่แพงครับ
ราคาย่อมเยาและช่วงนี้ครับผมการทำสีผมก็มีโปรโมชั่นผมเดือนนี้เดือดมากฮัลโหลโตเกียวซาลอนครับผมนี่ครับผมลองดูครับ ก็ไม่แพงนะครับรวมฟอกทุกคนฮัลโหลโป่งๆเขารวมฟอกไปแล้วอยู่ที่ประมาณ 1,990 บาทเท่านั้นย้ำอีกครั้งนะครับ 1,990 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศจัดส่งฟรีทั่วประเทศเป็นไงทีมสังเกตผมทีมกับเอกจะเห็นบ่อยๆก็ที่ร้านนี้แหละครับผมรอดูว่าต่อไปจะเป็นสีประมาณไหนเรารอชมครับ ครับผมเป็นไงหลังจากที่ดู insert ของพวกเรา3คนไปบอกเลยว่าสีร้านนี้เจ็บจริงๆครับผมแอบแสบนะพี่แอบแสบครั้งแรกไงแบบแสบตอนเขาเรียกตอนฟอกแต่
อ๋อธรรมดา ฟอกทำไมวะใช่ไหม
พ่อทำไมผมไม่ได้ตั้งใจพูด
เมื่อกี้เทพพูดจาไม่พอทุกคนเทพพูดกับพี่เขา
คือขณะที่ฟอกอยู่แล้วพี่เท่ก็ถามฟอกทำไมวะ พี่เท่ครับ
จะถามไอ้เกม
แต่วันนี้นะฮะเราบอกก่อนว่าคลิปนี้เรายังไม่จบ
ก็คือน้องสองคนนี้ยังไม่ทำน้องเกมกับน้องตัง
เกมกับตังยังไม่ได้ทำเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเกมกับตังเป็นยังไงชม insert แล้วก็
วันนั้น
แต่วันนี้เราต้องขอบคุณก่อนขอบคุณ พี่มายแล้วก็ขอบคุณ ครับผมโอ้โหเป็นอนุเคราะห์มากไม่ยอมหลับไม่ได้หลับไม่ได้นอน
4 ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่มเนี่ยตั้งแต่2 ทุ่มเมื่อวานจน4 ทุ่มวันใหม่ ยัง
จริงร้านนี้ทำแป๊บเดียว
ใช่ทำไวมากครับผมมือนิ่มด้วยครับ
ชื่อร้านว่า
โตเกียวมารีน
ชื่อร้านว่าฮัลโหลโตเกียวครับผม เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่าสาขานี้อยู่ตรงไหนต้องมาไป
อยู่ติดถนนอังรีดูนังนะคะอยู่ชั้น2
ถ้ามาสยามก็สยามสแควร์ซอย 6 IG ก็จะ
มีทั้งทำเล็บแล้วก็ทำผม
ใช่ครับผมแนะนำมาที่นี่เท่านั้นครับผมไป เราไปดู insert กันไหม insert ของเกมกับตังสักทีนะ ไปครับ